บางทีคนเราจะชอบคิดว่าพอทำงานประจำแล้วมันเท่ากับความมั่นคงจริงเหรอวะเหมือนหลอกตัวเองเหมือนกันนะเฮ้ยมันคือความมั่นคงโอ้ยองค์กรนี้สิใหญ่โตมั่นคงทำงานประจำมั่นคงมันไม่ใช่นะเพราะว่าถามว่าองค์กรหนึ่งถ้าบอกว่าเขามั่นคงคือตัวเขานะมั่นคงอ่ะเขารวยเจ้าของบริษัทผู้ถือหุ้นอันเนี้ยเขามั่นคงแน่เพราะ
อืม ใช่
facility พวก infrastructure เงิน
ครบ
ครบรวย
อืม
เราอะเปล่านะ
พี่สองคนเนี่ยความแตกต่างกันก็คือพี่โน้ตทำงานประจำอยู่
ใช่ครับ
พี่ลูกว่าเป็นฟรีแลนซ์เต็มตัว
ค่ะใช่
ซึ่งเด็กยุคนี้ก็จะแบบมีทางเลือกไงคือวัยเราอ่ะ
อืม
คือเอ็มถ้าเกิดอย่างพี่ลูกว่าไม่ได้เป็นนักร้องอ่ะส่วนมากวัยเราก็ทำงานประจำนั่นแหละ
อา
แต่ว่ายุคนี้มันต่างกันเนาะแบบว่าบางคนแบบเนี่ยโอ้ไปทำงานรับ
ค่ะ
job นั้น job นี้เงินเดือนเท่าประจำนี่หว่า ในมุมของคนทำงานประจำข้อดีคืออะไร ข้อเสียคืออะไรข้อที่แบบให้น้องๆได้คิดเอาไว้ครับ
ขอไม่รู้จะเริ่มจากเรียกว่าข้อดีหรือเปล่าเพราะว่าพี่เริ่มจาก trap ก่อน
อืม
บางทีคนเราจะชอบคิดว่าพอทำงานประจำแล้วมันเท่ากับความมั่นคง
อืม
จริงเหรอวะหลายคนจะ
อืม
ชอบคิดแบบเหมือนหลอกตัวเองเหมือนกันนะเฮ้ยมันคือความมั่นคงโอ้ยองค์กรนี้สิใหญ่โตมั่นคงทำงานประจำมั่นคงมันไม่ใช่นะ มันตีความคำว่ามั่นคงนี้ยังไงก่อนนะ
อืม
เพราะว่าถามว่าองค์กรหนึ่งถ้าบอกว่าเขามั่นคงคือตัวเขานะมั่นคงอ่ะ ไม่ได้มั่นคงกับเรานะบางทีเพราะถ้าเราเดินเข้าไปแล้วเราขอโทษนะเราเป็นคนทำงานห่วย
อืม
เออ
มันจะไม่มั่นคงนะตั้งแต่ day one เลยนึกออกไหมใครเขาจะจ้างวะ
<chuckles> ไม่ผ่านโปร
นึกออกไหมพี่อันนี้หนึ่งอันละ
อืม
อันที่สองถ้าคิดว่าความมั่นคงมันคือเรื่องสวัสดิการมันจะกลับมา เรื่องเดิมแต่ถ้าเราทำตัวให้มันไม่มั่นคงอ่ะสวัสดิการนั้นจะอยู่แบบไม่มั่นคง
อืมอืมอืม
อยู่ดีถูกไหม ดังนั้นอันนี้ไม่ใช่ plus point แล้วอย่าเป็นคิดว่ามันเป็นแบบเฮ้ยแหมหรูหราจังเลยได้อยู่ในองค์กรที่ใหญ่โตแล้วมันคือความมั่นคง เขามั่นคงคือเขารวยเจ้าของบริษัทผู้ถือหุ้นอันนี้เขามั่นคงแน่เพราะ
อืม ใช่
facility พวก infrastructure เงิน
ครบเนาะ
ครบรวย
อืม
เราอะเปล่านะมันขึ้นอยู่กับเราใช่ไหม
อืมอืม
ทีนี้แต่กลับมาเรื่องข้อดีของการที่อยู่ในองค์กรมันคืออะไร องค์กรยิ่งใหญ่ที่มีอายุมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยแพลตฟอร์ม know how ระบบ system มันจะดี เราเรียนรู้ได้เข้าไปปุ๊บเราจะเจอคนที่เขามีความรู้อยู่แล้วมีระบบที่พร้อมแล้ว ซึ่งเราจะเรียนรู้จากมัน เราได้เห็นของดี
อืม
ที่ผ่านการลองผิดลองถูกเพราะกว่าเขาจะใหญ่มาได้มันต้องผ่านอะไรมาแล้วแหละถูกไหมเนี่ยแหละอันนี้คือจุดที่เรียนรู้อันที่สอง เราจะได้มีความภาคภูมิใจ ในมุมที่เรา identify กับแบรนด์บางแบรนด์ได้ถูกไหม
อืมอืม
สมมุติวันนี้มีคนบอกว่าเฮ้ยฉันได้ทำงานกับบริษัท Google โอ้ยืดไหม ยืดนะอันนี้คือข้อดี
อืม
แต่กลับทุกอย่างกลับมาเรื่องเดิมแต่ถ้าเธอเป็นคนห่วยอ่ะ
เออ ก็ไม่มั่นคงอยู่ดี
Google เขาก็จะไม่ <laughs> Google เขาก็จะไม่อยากให้เธออยู่ไงนึกออกไหม
ก็ไม่มั่นคงอยู่ดี
ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ plus point อ่ะมี ข้อเสียเหรอข้อเสียคือเรา เราก็
มัน routine ไหม
ขึ้นอยู่กับเรา value อะไรนะขึ้นอยู่กับเรา value อะไร
routine ไหมหรือเปล่า
มันจะมีความเบื่อ
เออ
แต่ถ้าบางคนเขาบอกเขาไม่เบื่อ
เห็นจากเพื่อนนะ
อืม
เขาอยู่ได้ก็อยู่ไปใช่ไหมแต่บางคนโดยเฉพาะแบบน้องๆที่กำลังมองหาความแบบโอ้
อืม
dynamic มากๆการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
อืมอืม
มันอาจจะไม่ได้ แล้วบางคนจะเริ่มตั้งคำถาม ซึ่งพี่ไม่ได้มองว่ามันเป็นข้อเสียแต่มันเป็นข้อขัดใจ
อืม
บางคนชอบถามว่าทำงานองค์กรก็ทำงานให้คนอื่น
อืม
เราเมื่อไหร่เราจะรวย
อา
อย่างเงี้ย ซึ่ง
แต่พอไปทำงานเองนี่ก็คือ หัวบานนะจ๊ะ เพื่อนหลายเดี๋ยวค่อยแชร์
พี่
<chuckles>
หญ้าข้างบ้านมันจะเขียวกว่าเสมอ
ใช่ไหมกำลังจะพูดคำนี้
จริงๆแล้วก็จะ
นี่กำลังจะชงมาเพื่อก้อนนี้ <laughs> นี่กำลัง
ใช่เพราะอะไรรู้
<chuckles>
ทีนี้พร้อมบอกสตาร์ทแล้ว
ไหม เขาบอกว่า ก็ทำงานเพื่อคนอื่นทำไมเราไม่ทำให้ตัวเองล่ะ
อา
บอกใช่
อืม
แต่มันไม่ได้ fit in กับทุกคนนะ
ถูกต้อง
mindset นี้บางคนเขาเกิดมาเพื่ออยู่กับองค์กร
ใช่อันนี้เลย ใช่ใช่
ทำงานกับองค์กรแต่บางคนที่พร้อมจะโลดแล่นก็ไป
ใช่
ถูกไหมดังนั้น เราไม่เคยเรียกมันว่าข้อเสียมันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละตัวบุคคลน่ะ take มันยังไงเพราะบางคนโชคไม่ดีไปอยู่ในองค์กรที่ไม่ดีมันก็
อืม
suffer มันก็เป็นข้อเสียสำหรับเขาถูกปะแต่บางคนโชคดีอ่ะ
ใช่
ที่อยู่มันตั้งแต่แบบจบมาจน เกษียณน่ะเอางี้
30-40
อืม
โน้ตอยู่ที่ปัจจุบันเนี้ยโน้ตอยู่มา15ปีโน้ตยังงงเลยพี่
งงทำไมอะ
งงว่าเฮ้ยตอนแรกนะเข้ามานึกในใจ
อยู่ได้ไงอย่างเงี้ยเหรอ เหรอ
เต็มแก่นะ3ปี คิดอย่างนี้นะตอนแรกเต็มแก่3ปี
เพราะว่าอะไรเพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะเบื่อหรือรู้สึกว่าเดี๋ยวจะเบื่อหรือยังไง
มา ตอนนั้นรู้สึกว่าเรายังไฟแรงเราควรจะมีอะไรไปต่อได้อีกแบบเฮ้ยเปลี่ยน
อา
mindset มันคือการที่เราพยายามจะเปลี่ยนองค์กรเพื่อเรียนรู้กระโดดกระโดดกระโดด
อืม อืมๆๆๆ
ผ่านไปฟึบลืมตามา15 ปีทุกคนพนมมือสวัสดีครับพี่อย่างเงี้ย
15 ปี <chuckles>
นึกออกไหมพี่ดังนั้นกลับมาเรื่องนี้คือเลยรู้สึกว่าพี่สำหรับบางคนดูแล้วมันเป็นแต้มต่อ
เข้าใจ
ใช่ไหมแต่บางคนพอมันไม่ฟิตปุ๊บก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่สำหรับเราไง
เออ อืม
โยนให้สำหรับคนที่เป็นหญ้าข้างบ้านของฉัน
ไม่อันนี้เลยอะคือมันไม่มีอะไรเป็นข้อดีข้อเสียที่แท้จริงเพราะว่ามันแล้วแต่คน อันนี้คือแชร์ในฐานะที่เคยทำงานประจำด้วยค่ะ2ปีช่วงเรียนจบใหม่ๆแล้วก็ มาทำฟรีแลนซ์จนถึงปัจจุบันเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้ฟรีแลนซ์จริงเพราะช่วงหนึ่งก็คือเซ็นสัญญาอยู่แกรมมี่11ปีเลยค่ะ
อืม
11ปีที่เซ็นอยู่กับแกรมมี่แล้วเพิ่งจะเนี่ยอิสระมาสัก5ปี5-6ปีมานี้เองอย่างเงี้ยคือว่ามองว่ามันแล้วแต่ ช่วงชีวิตมันแล้วแต่ คนแต่ละคนเลยบางคนเนี่ย เอาแชร์ว่าคนรู้จักหรือเพื่อนเนี่ยบางคนที่ทำฟรีแลนซ์มาทั้งชีวิตมีอยู่วันหนึ่งเอ้าไปทำงานประจำ ก็เข้าไปทำงานประจำจากที่แบบเขาไม่เคยคิดเพราะเขารู้สึกว่าไปไปมามาชีวิต routine ง่ายดี
อืม
ในวันที่แบบ ก็ไม่นึกเหมือนกันหรือมีคนที่ ทำแบบประจำมาตลอดแล้ววันที่เขาเบื่อแล้วเขาหาอะไรที่เป็นฟรีแลนซ์จริงๆแล้วก็ต้องหาเหมือนกันนะคะก่อนที่เขาจะออกมาเขาก็หาว่าเอ๊ะจะทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยถึงจะออกไปได้แล้วก็ไปเจอสิ่งที่ทำแล้วสนุกทำแล้วมีความสุขหรือบางคนออกไปแล้วไปทำกิจการก็คือฉันเข้าใจแล้วว่าเจ้านายเหนื่อยขนาดไหนก็คือพอไปเป็นเจ้าของกิจการเองก็คือแทบจะ24ชั่วโมงมันคืองานตลอดเวลาเหมือนกันคราวนี้เราอะไรอยู่ในกลุ่มคนที่หลากหลายมากเลยค่ะมีทั้งเข้าไปประจำออกมาอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่ตัวเองว่าเลยมองว่ามันไม่มีข้อดีข้อเสียแต่มันอยู่ที่ว่าเราเหมาะกับอะไรแล้วก็ณช่วงเวลานั้นๆของชีวิตด้วยนะมันไปทางไหนมันอาจจะมีทางที่ถูกบังคับให้ไปหรือทางที่วันหนึ่งอยากลองเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นมันคิดว่าลองค่ะถ้าใครบอกว่า
เห็นด้วย
อยากรู้จังว่าทำงานประจำเป็นยังไงลองค่ะก็สมัครเข้าไปทำแล้วถ้าอยู่ได้ สามารถ manage ชีวิตจัดการไปได้มันก็คืออยู่ได้แล้วถ้าวันไหนไม่ไหวออกมาฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยคือมันเหมือนการทดลองอะว่ามันต้องลองทำดู
แต่จุดหนึ่งเอ็มพี่อยากเสริมตรงนี้
ครับ
ถ้าอยากลองอ่ะ ยูไม่ได้จำเป็นต้องเลือกขาวหรือดำไง
อืม
ถูกป่ะอย่างคนที่วันนี้เข้ามาอยู่ในงานประจำ
จริง
ในเวลาที่มันไม่ได้รบกวนการทำงานของงานประจำอ่ะทำไมไม่ลองทำอะไรก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอ่ะ
เออ
เราจะได้รู้ว่าจริงๆอ๋อเฮ้ยไม่ง่าย มันจะมีการเรียนรู้เกิดขึ้นระหว่างทาง
จริง จริง
ยกตัวอย่างครับ บางคนเนี่ยมีงานประจำอยู่แล้ว เขาเริ่มไปสมมตินะมีบริษัทเปิดบริษัทเลยนะ บางคนก็ทำงานที่สมมติบอกเฮ้ยเป็นโปรเจกต์นะ แล้วมารู้ซิว่าการที่มันต้องดิ้นรนเองอ่ะไม่มีแพลตฟอร์มอะไรรองรับอ่ะ
อืม
ไม่มีคน feed ลูกค้าเข้ามาให้อ่ะเราต้องวิ่งหาลูกค้าเอง มันเหนื่อยขนาดไหน
อืม อืม
จะเล่าเรื่องตลกให้ฟังพี่ก็รู้ตอนโควิดอ่ะ ก็นั่งทำงานอยู่บ้านเอมเฮ้ยรู้สึกว่าเราไม่เคยขายของเลยอ่ะ
อ่า
อยากลองอ่ะ ขายอะไรรู้ไหมไก่ อ่ะ ไก่ซิลกี้อ่ะที่มันหัวฟูๆอ่ะ
หมายถึงว่าไก่ที่เป็น
ไก่จริง
ขายไก่ที่เป็นสัตว์เลี้ยง
ๆไก่สัตว์เลี้ยง
ไก่สัตว์เลี้ยงไม่ได้ทอดไก่
ค่ะ
นี่ขำ ไม่ได้ทอดไก่
ไม่ได้ทอดไก่
ขาย
บ้านเขาเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์
แล้ว ใช่พี่เป็นคนชอบแบบเอ็นดูอ่ะเนาะแล้วก็
อ่า
เออ
ลองดูเฮ้ยลองดิไปซื้อเครื่องฟักไข่ มันออกมาแล้ว ลูกค้าไปที่ไหนวะ
เต็มฟีดเลยค่ะช่วงนั้นนะ
อายว่ะ เสร็จ แล้วจะไปหาลูกค้าที่ไหนเอ้ยลองไปเว็บนี้ดิไปขายมีคนซื้อแล้วมันไปถึงขั้นว่าต้องมีการต่อรองราคา
อืม
เฮ้ยต่อกันขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมกว่าจะขายได้ไอ้ใจเราเหรอสิ่งที่มันบอกกล่าวอยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตมันบอกโอ้ยตัวหนึ่งพี่ขายตั้ง
อืม
4-5 พัน รู้ไหมบางวันจบที่400 บาท
เออ
แต่เราอยากขายไง แล้วทำไงต้องต่อรองว่าเฮ้ยไม่ได้นะเว้ยต้อง
เออเออ
ถ้า400อะต้องมารับเองนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่ามัน
ใช่ไม่เสียค่าน้ำมันรถคือมันแบบว่าคุณมาเองนะ
พี่ เข้าใจไหม แล้วมันจะมี story ข้างเคียงแบบน้องคนที่มา400 บาทเนี่ยก็เป็นเด็กแบบ น้องมัธยมอ่ะตัวอ้วนๆแล้วเขาก็เดินมาแล้วเขาแบบพี่ผมต้องต่อเยอะหน่อยเพราะว่าผมแบบอะไรอ่ะแม่กะนกของแม่ผมตายผมจะซื้อไปให้แม่
ตาย
story เข้าใจปะ
เออเออเออ
อ่ะ400เอาไป น้องมารับเอง แต่มันเห็นอะไรไม่ง่าย
อืมอืม
ใช
ไอ้การที่เราลงโปรโมทแล้วเราได้เข้าไปเห็น
่
mechanism ของไอ้ระบบที่เราต้องไปลงขายโหมันมีเพียบเลยเว้ยเราต้องคิดต้องวางแผน
ใช่
ขายได้อยู่ประมาณ 3-4 เดือนอ่ะแล้วก็พอละเหนื่อย
ใช่
เลิกอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกว่า
มันไม่ง่าย
อาจจะยังไม่พร้อมเป็นพ่อค้าเอาอย่างงี้พี่
เออ ไม่อันนี้มันอาจจะต้องแบบมีทีมหรืออะไรอย่างงี้ด้วยนะช่วยเออ
ไม่มีทีมไง บางคนตลกขนาดไหนเขาบอกโอ้ยพี่ผมขอโทษนะเห็นโพสต์ไว้ผมไม่ซื้อไก่ได้ไหมผมจะซื้อไข่ ถ้าตัดภาพมาอะไรเกิดอะไรขึ้นมาส่องไข่อยู่ที่บ้าน มันอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ทำเพราะรู้สึกว่านี่รสชาติชีวิต
อ่า
แล้วคือเรายังได้ลองผิดลองถูกจริงพี่
ใครจะนึกเนาะเออเออ
ซึ่ง lesson learn จาก
แล้ว
chapter นั้นของพี่โน้ตคือ
chapter นั้นคือขายของไม่ได้ใจอ่อน
อ่า
อ่า
พอถ้าคนต่อแบบแล้วยิ่งเอาเรื่อง story ตัวเองมา tie-in นะโหตายแล้ว
เออเออนึกออก
อาเอมของ 2-3 พันขาย400เอม
ขาดทุน
ขาย400เพราะเรารู้สึกสงสารเขาอะไรเงี้ยมาแล้วก็ไม่เคยคิดว่าอยู่ๆเขาเดินเข้ามาที่บ้านเรามารับไก่ไปเนี่ยจนมีคนทักว่าไม่กลัวเขาปล้นหรอ
เออ อืม อืม
อ่ะ
เออ
ไม่คิด
ไม่คิดเหมือนกันนี่ก็ลืมเหมือนกัน
นึกออกไหม เนี่ยก็เป็น lesson learn มา along the way แต่อันนั้นคือลองจริงๆว่า
เออ
อืม
แล้วถ้าจะไปลองเป็นพ่อค้าเนี่ยพ่อค้าไก่เนี่ย <laughs> ไม่สำเร็จไม่สำเร็จแต่เป็นอะไรที่เรียนรู้
เออ